สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง PEE TV นะครับ อันนี้อยู่กับ PTV แหละ แล้วก็วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะครับเอาเชิญพูดครับแนะนำตัว
แล้ว ครับสามารถไปติดตามได้นะครับผม ของได้
เสียงคุณโคตรเบานะครับ
ทางชื่อไป
เบอร์เตอร์ พูดดังๆกันได้ปะ ไม่
ไม่รู้อะ
คือคนนี้ แขกรับเชิญแล้วนะครับ คือเขาได้แนะนำตัวภาษาอะไรของเขาไม่รู้นะครับ แต่เขาไม่พูดชื่อของเขาครับ
ลาอูครับ
เขาชื่อฮาร์ดครับ ส่วนผมก็ มันก็คือชื่อช่องอ่ะ <laughs> มันก็อยู่ในชื่อช่องแล้วอ่ะ ทีรามิสุเกะทีรามิสุเกะ ฮาร์ดเราต้องไปรวมเป็นกองหลัง เฮ้ยกองกลางดิอันนี้คือกองกลาง เราต้องอยู่รวมกันหมดทั้งหมดกองกลางเว้ย
ทูอีสี่ อย่าพูดดีกว่า
ทีรามีโอ้โคตรง่ายเลยอ่ะโอ้โคตรง่ายเลย
แต่ตอนหลังๆนี้เลี้ยงโจเลยฮะ ลองเล่นมาแล้วนี่กัน
<coughs> หาหลบดี
จะว่าตรงนี้วะเนี่ย
มึงวางนี้เลยแล้วมันก็เรียงไปเลย แล้วก็จะเรียงไปเลย เออวางเป็นระเบียบกันเลยนะ กินก็วางของละด้านเนี่ย
กี่วันคนละสองตัวนะ
วางไม่ตรง <laughs> ไอฮาร์ดวางไม่ตรงของตัวเอง
นะก็ได้
ฮาร์ดไม่วางให้เป็นระเบียบเลยวะ
ถ้าตกมืออ่ะ ผิดเลยผิดเลยเออเดี๋ยวมันจะหลุดแล้ว
กูอัพกินสองตัว แล้วเราก็ต้องมีกำแพงกัน
กำแพงเมืองจีน
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาล้อเล่นกันหมดเอ้ยไม่ใช่
ไว้ คุย
เฮ้ย ว่าจะมาบอก หาพูดไหนก็ได้นะ
มันด้วยอำนาจพระพุทธธรรมพระสงฆ์เกินมากวิ่ง
คือเราต้องขยันพูดไว้ถ้าพวกเราถ่ายคลิป
เกิน
คือถ้ามันถ่ายคลิปอะเราต้องขยันพูดกัน เข้าใจบอก
จะวางเขาไปแล้วไฟเดอร์ได้ป่าวะได้แหละ
เอ็งวาง Camera Spider ใช่ไหมกูวาง Camera เลเบสโดน
ไอ้โดนดูเลยเขาไปล่าโดนดูเลย แล้วใส่เรียกโดนดู เจ้าช่วยกล้วยทอดเป็นใจเป็นยังไงได้ไงวะนี่
โอ้กำแพงเมืองจีนกำแพงเมืองจีนมาก
เมืองจีนถล่มทลายจะปุ๋ย มันสนับสนุน
ยิงมา
ปันซา ยิน ปัญหาแล้ว
ยิงมัน
เอา ไฟมันไฟ ไฟมันไฟ ทะเลมาลมน้ำดี ไฟมันไฟ เมืองจีนอู้ โอ้ god โอ้ my god โอ้ my god
โอเมก้า
369โก
กูว่าพวกเราลืมอัปเกรดซานต้ากันนะ
อยู่กับตายเหรอ ขวาคู่
ปิงชิลี
Emotional damage
ดาม
อย่า อย่า อย่าดูอย่าดู
ครับ เอิ่มกะ
ไม่ได้บินแล้วบอกก่อน
บวมครับไม่ได้โม้
อ้วน
เพราะมึงอ้วนไง
หน้าตีสุดเลย
ทีรามิสุเค้กทีรามิสุเค้ก
ด้วยอำนาจพระพุทธธรรมพระสงฆ์
ด้วยอำนาจพระคุณพระสงฆ์สัตว์ปีกทั้งหลายถ้าไม่อยากเกินว่าใจเกิดจงโทษถรักพระภพแล้วก็ปล่อยวางนะ
ต่อยหน้ามันเออต่อยหน้า
ขออำนาจพระคุณพระสงฆ์จงบันดาลแก่ข้าพเจ้าทั้งสองคนด้วยเถิด สาธ
ต่อยหน้า
ุ ยิงเลยยิงเลยยิงเกเกเกฮ่าฮ่า ใครดูคลิปนี้เป็นเก๋ไม่ใช่ผมเราเลยนะ เป้งเจเลย
เลย ลมเป่า
ฮาร์ดพูดดังๆหน่อยได้ปะ
ลมเป่า เอามัน เหมือนมันไม่มีตัวแบบอัด
Give me English or Spain English or Spain
น่าใช้
อัปเกรดตัวสร้างกำแพง กัน Skibidi Toilet ไม่ได้เงิน เอ้ยอย่าเพิ่งกด
ใช้เก่ง
skip นะ
You never see me มาไม่ the other eye you found me I would give you the other eye จำได้ไหมเพลงเนี้ย
ใครๆอยากเป็นเกย์ I'm scared what you want. No boyfriend and the beautiful. How do you say you be? No, I said the beautiful. And I stay beautiful. ใครใครอยากเป็นเกย์ เฮ้ยพูดหน่อยดิเฮ้ยคลิปมัน ไม่มีเสียงอะไรเลยอะโหมันเงียบมันน่าเบื่อใช่ไหมครับทุกคน ไอ้เหี้ยมกระโบเด English or Spain
เป็น
What's the get อะบะเตเก ห่อหยอก เ
บอกเลย
ดินครัวคุณวิน
บอก
ฮะเดี๋ยว
มันจะหลุดแก้วเจอเลย
เฮ้ยอย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้
โอ้ เอ้ยพัดลมยังอัพเหรอเนี่ยเฮ้ย
มันจะมาเกิดแบบนี้ได้ไงเรา โอ้ แตกอ่ะ
แต่ อ้างนะ โอ้ มากระนาวเลย ยิงไป
ลิ้นติดไฟ
ลมเป่ามันออกไป เป่ามันออกไป ลมเป่ามันออกไป ไล่มันออกไป
ต่อยหน้าคนพูดมันออกไปเฮีย
ว่าไป
กระดี้กระด้ากระด้าโอนะสีโกทำโกวันนี้โนทำโกสีโนสเปโรตื่น ตื่น กระดี้กระด้ากระด้าโอนะสีโกทำโกวันนี้โนทำโกสีโนทำโก กระด้ากระดี้กระด้าโอนะสีโกทำโกโอไม่โนทำโกสีโอฟอร์ดโบ
ไม่เจ้า รู้สึกพัดลมก็
We must escape.
ปรับได้โห การ โค่น
อบตเกบ ฮอยครัวคุณต่อย
โอ้
เนี่ยไป10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
อ๋ออยาก
ถ้าไม่กินถือว่าแก
แย่ แย่ตูดคนแย่
ลมหายใจเก
ลม
ลมหายใจอย่างเก
หายใจเข้า
มึงเป็นเก
ลมหายใจ
ผู้เกใหญ่เก ซิกมาเกเก เกเกซิกมา เก มึงเป็นเก ลมหายใจเก ลอยมันกันหลับไม่ไหวแล้วโดนกูเนี่ย โดนกูกันหลับไม่ไหวแล้ว
กอดโอ้
กูว่าต้องวางโดน2ตัวแล้วไหว ไอ้เหี้ยวางแค่1ตัวโดนกูไม่ไหวแล้วพักก่อน พักก่อนโดนกูไม่ไหวแล
ระแวงมัน้
วโอ้ย
ระแวงระแวงมันตี
โดนกู โอ้ ย ดูโดนกูดิมึงดู
เอ้ยเอ้ยอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ เพื่อนเกิดอย่างนี้ไงเราโอ้แค่ข้าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงก็ไม่ต้องทำงานหนักแล้ว
อีมาน้อยสุดยอด อัพทีนตันอัพทีนให้ตัน อัพทีนให้
แป๊บนึงไอ้เหี้ย
อืออืออือ รักยูเจอร์ของแมนตีมันด้วย เอ้ยเออตีมาลาฟิวเจอร์อะไรเออตีมาหลง เอ้ปุ่มหลังเนี่ยกดจุดนี้
กดดิ
กูไม่รู้ว่าคือปุ่มอะไรมันไม่มีรูปเดอะแฟตด้วยอ่ะ
มันไม่ใช่ปุ่ม
มีรูปความเร็วด้วยอ่ะ
มันไม่ใช่ปุ่มหยุดนะเว้ย
ปุ่มอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะย้อนเวลามั้ง
รอเวลา
กดดิ ลองกดดิ
เดี๋ยวขออัพเอาไว้ตันกับอีตัวนี้
หรือมันทำให้เร็วขึ้นวะเอากดไปกัน
กดเลยซาบาโด อือ หยุดเวลา
อ๋อ พลังก็คือมันจะทำ ไฟฟ้าไปโดนทุกตัว เอ็งเห็นป่ะแว็บนึงอ่ะ
ตัว โอ้โห200 วิโอ้โห คนนะ
เฮ้ยแต่มันดีด้วย200 วิอ่ะคุ้มนะเว้ย ถือว่าคุ้มนะ
ผมสุด
เดี๋ยวรออัปเกรด ร้าน Laser Cameraman ตันก่อนเถอะ บอกเลยกูมีโล่ <laughs> มาดิ แป๊บนึงเถอะ
มาอีกตัวนึงไป ลม
นี่ไง
พัดลมเนี่ยเป่ากู้ไปเลย
ร้านกูมีโล่แล้วร้านกูมีโล่แล้วมึงทำอะไรกูได้อะ
ไม่เหมือนสว่านนิวแกนเลย
โอ้โหร้านกูโคตรมีประโยชน์อะมึงดูดิยิงตั้งแต่ตรงนี้
มันเจ๋ง
เลเซอร์มึงด้วย อัพกินให้ตันก่อน
เราต้องสามัคคีอือเก
เดี๋ยวกินกูยังอัพไม่ตันไม่ใช่เหรอทำไมกินกูมันอัพตันเองอะ
เป่า
ใครขยับเป็นเกย์
วางปุ๊บ หลับปั๊บ
เฮ้ยอย่าทำกูอย่าทำกู เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียนเฮ้ยกูโดนเกลียนเฮ้ยกูโดนเกลียน
โดนเกียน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 โอ้เกียนกู
แม่งเอ้ยมันเกลียนกู
ไปลบ
ไอ้ย่ามันเกลียนกู เฮ้ยกูโดนเกลียน
ให้โดนเกียนโดนเกียนโดนเกียน
ฮีฮี
เตยได้เตย
ฮีฮี
เตย
ฮีฮี
เตย
ฮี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  ฮี มันสมมติแฟนรถ this game
เติมเฟสอีเ
Skibidi Toilet ใครอยากเป็นแก
ไปมือตีนอุ้ย คนอ่ะ
Skibidi Toilet ขยับ
เขาเรียก
กระดี่กระด้ากระด้าโอ้น่าสิโกนมาโกนี่เราทำโกสิเราทำโกตอนนี้
อาทิเจอร์ อีวอน
เมื่อเห็นอะไรได้ปะ
อีวัน
This is the feel
ด้วย อำนาจพระผู้บารมีสูง
This is the feel มึงดูนี่ดิ ตีตีตี โหอลังการมาก
เนี่ย แค่ไม่ผ่านกำแพงมือตีเลยอ่ะเนี่ย
ฮาร์ด อันนี้มันโคตรสูงอ่ะดูดิ
ถ้าลงหวานแน่นอนพี่
ดูดิโคตรสูงอ่ะดู
โอ้ยรับจะโจ้ไม่รับ
โดนทำงานหน่อย
ไปโดนจัก
ไอ้โดนชาติทั่ว ทำงาน
โจรชาติโจรชาติสุนัขเอ้ยโจรชาติสุนัขโอ้
ไอ้แช่ก็ดีก็ได้ก็ได้โอ้น่าสิโกทำโกวันนี้เราทำโกไอ้สิงเกิลทำโก
ว่าอะไรกันเลย
คิสเน่ คิสเน่กู
กันไหนไหนไหนกันไหนไหนไหน
คิสเน่กูอยู่ไหน
เน่
คิสเน่กู
เน่
คิสเน่
โดน โดนทาสสุนัขอ่ะโอ้โห
คิสเน่กูอยู่ไหน
หลับแถบ
คิสเน่กู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี
โอ้้ยมันจะเกิดแบบนี้ได้ไงล่ะ
ใส่เยอะโอ้
เอ้ยกูโดนเกลียนเอ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
แสบ
เอ้ยค่อยโดนเกลียนค่อยโดนเกลียนเอ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียนเออกูโดนเกลียนเออกูโดนเกลียนโดนเกลียนโดนเกลียน เอออย่าทำข้าพเจ้าเยี่ยงนี้ ไม่ ตัวเชี่ยเลยว่าอีกเอ็กซ์ตัวอะไร
ไอ้เย้ย
กลับล็อบบี้เหี้ย
นี่คือแสบ
I say you beautiful I say you should be มา
ไม่ผมเลย แต่
โอ้มาไปคลิปมาตรงนี้
โคตรเหนื่อยเลย
มาเร็วปิดคลิป มา มองกล้องเนี่ย โอเคปิดคลิปเท่านี้แหละ โอเคครับทุกคนแล้วก็ขอปิดคลิปเท่านี้แหละบ๊ายบายหาบ๊ายบายดิ
บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบาย